ทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้ แต่ละคนก็มีเวลาไม่เท่ากัน บางคนมีเวลามาก บางคนมีเวลาน้อย แต่โดยเฉลี่ยแล้ว เวลาชีวิตของมนุษย์ในยุคปัจจุบันก็ประมาณ 75 ปี ซึ่งถือว่าน้อยมากนะจ๊ะ เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด อย่าคิดว่าเรานะมีเวลามาก เพราะสิ่งที่เราต้องศึกษาเรียนรู้ยังมีอีกมาก โดยเฉพาะความรู้ภายใน เป็นความจริงของชีวิตที่ต้องศึกษา ดังนั้น เราจึงควรสงวนวันเวลาอันมีค่านี้ไว้สำหรับการศึกษาความรู้ภายในโดยการหมั่นเจริญสมาธิภาวนากันทุกๆวันนะจ๊ะ มีเถรคาถาที่พระมหากัจจายนะเถระ กล่าวไว้ในจุลทวิมานว่า สัตว์พึงไปในประเทศใดแล้ว ประกอบการงานและเล่าเรียนวิชา กระทำกิจของบุรุษแล้วจะไม่แก่ไม่ตาย ประเทศเช่นนั้นไม่มีเลย แม้ชนทั้งหลายผู้มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมาก เป็นกษัตริย์ปกครองแว่นแคว้น มีทรัพย์และข้าวเปลือกมากมาย ที่จะไม่แก่ไม่ตาย ไม่มีเลย ถึงชนเหล่านั้นจะมีเพลงอาวุธที่ได้ศึกษาแล้ว แกล้วกล้า องอาจ สามารถจะต่อสู้ศัตรูได้ก็ตาม แต่ชนเหล่านั้นก็ถึงความสิ้นอายุ จะดำรงยั่งยืน เหมือนพระจันทร์พระอาทิตย์ก็หาไม่ ถึงพระอรหันต์ผู้มีอินทรีย์อันอบรมแล้วเสร็จกิจแล้ว ไม่มีอาสวะ อยู่เหนือบุญและบาปแล้ว ก็ยังต้องทอดทิ้งร่างกายนี้ไป นี่คือมรณานุสติ ที่พระเถระ ได้เทศสอนแก่สุชาตกุมาร ผู้จะต้องตายภายใน5 เดือน ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เล่าค้างเอาไว้จากครั้งที่แล้ว ดังนั้นวันนี้ เรามารับฟัง เรื่องราวของสุชาตกุมารกันต่อเลยนะจ๊ะ จากครั้งที่แล้ว หลวงพ่อ ได้เล่าถึงตอนที่พระกุมาร ถามถึงอุบายที่จะให้พ้นจากความตายกับพระมหากัจจายนะ พระเถระจึงกล่าวสอนธรรมพระกุมารว่า ประเทศนี้ไหนที่สัตว์ไปแล้วจะไม่แก่ไม่ตายนะ ไม่มีหรอก ผู้มีทรัพย์สมบัติมาก แม้กระทั่ง กษัตริย์ผู้ปกครองแว่นแคว้นทั้งหลาย ไม่ช้าก็เร็ว บุคคลเหล่านั้นก็จะต้องตายอยู่ดี ท่านได้เป็นนักศึกษา ผู้มีความแกล้วกล้า หรือเป็นนักรบ สามารถประหารข้าศึกได้ แม้ท่านเหล่านั้นก็ต้องล้มตาย มาถึงการสิ้นอายุไข ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคนจัณฑาล หรือชนชาติอื่น แม้คนเหล่านั้นที่จะไม่แก่ไม่ตาย ก็ไม่มี ท่านที่ร่ายมนต์พรหมจินดา และท่านที่มีวิชาอื่นๆสักวันหนึ่งท่านเหล่านั้นก็ต้องตาย พวกฤาษีนักพรตผู้สงบ สำรวมจิต บำเพ็ญตบะ แม้ท่านผู้บำเพ็ญตบะเหล่านั้น ก็ต้องละทิ้งร่างกายไปตามกาลเวลา แม้แต่พระอรหันต์ทั้งหลาย ผู้อบรมตนดีแล้ว ทำกรณียกิจเสร็จสิ้นแล้ว ไม่มีอาสวะ ก็ยังต้องทอดทิ้งร่างกายนี้ไป สุชาตกุมาร ไม่ได้ฟังธรรมจากพระเถระแล้ว จึงกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ผู้เป็นมหาปราชญ์ ถ้อยคำของพระคุณเจ้า ล้วนเป็นถ้อยคำที่มีประโยชน์ทั้งนั้น ข้าพเจ้า พินิจพิจารณาถ้อยคำของพระคุณเจ้าแล้ว ย่อมเข้าใจดี ขอพระคุณเจ้าโปรดเป็นที่พึ่ง แก่ข้าพเจ้าดีเถิด พระเถระ กล่าวห้ามพระกุมารว่า ท่านอย่าถึงอาตมาว่าเป็นสรณะเลย อาตมาถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ว่าเป็นสรณะ ขอท่านจงถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ว่าเป็นสรณะเถิด เมื่อพระกุมารสดับเช่นนั้น จึงตรัสถามถึงพระผู้มีพระภาคว่า เสด็จประทับอยู่ณที่ใด แต่ก็ต้องผิดหวัง เพราะพระองค์ทรงดับขันธปรินิพพานแล้ว พระกุมาร ไม่ได้สดับพุทธคุณจากพระเถระแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใส ได้ปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า ขอถึงพระพุทธองค์ผู้ปรินิพพานแล้วว่าเป็นสรณะ ทั้งขอถึงพระธรรมอันยอดเยี่ยม และพระสงฆ์ ผู้เป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดาว่าเป็นสรณะ ข้าพเจ้าของงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ จากการลักขโมย จากการประพฤติผิดในกาม จากการพูดเท็จ และเว้นจากการดื่มน้ำเมา เมื่อพระกุมารตั้งอยู่ในไตรสรณคมและศีลห้าแล้ว พระเถระจึงแนะนำว่า ดูก่อนกุมาร คงไม่มีประโยชน์อะไรที่ท่านจะอยู่ในป่านี้ เพราะท่านจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกไม่นาน เพราะฉะนั้น ควรกลับไปเฝ้าพระราชบิดา ทูลขอบำเพ็ญบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น ท่านจะได้ไปเกิดในสวรรค์ พอพระเถระกล่าวจบ ก็แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ให้แก่พระกุมาร เพื่อไว้สักการะบูชา ฝ่ายพระกุมารก็กราบนิมนต์พระเถระ ให้ไปยังเมืองของตนเพื่อเป็นเนื้อนาบุญ เมื่อพระเถระรับนิมนต์แล้ว จึงกราบลาพระเถระ มุ่งหน้าสู่อัสสกนครทันที ครั้นกลับถึงพระนคร ก็เข้าไปพักในพระราชอุทยาน พระราชาเมื่อสดับการมาของพระกุมาร จึงเสด็จไปยังพระราชอุทยาน พร้อมด้วยข้าราชบริพาร พอได้พบพระกุมารก็ปลาบปลื้มพระทัยยิ่งนัก ก็ไปสวมกอดด้วยความรัก และนำพระกุมารเข้าไปอภิเษกในพระนคร แต่พระกุมารกลับทูลว่า ข้าแต่พระบิดา หม่อมฉันมีอายุเหลือน้อย จากนี้ไปอีก4 เดือนก็จะหมดอายุไข ขอหม่อมฉันอยู่กับพระองค์ เพื่อบำเพ็ญบุญกุศลเถิดพระเจ้าค่ะ แล้วก็ทรงพรรณนาคุณของพระเถระให้พระบิดาทรงทราบ พระเจ้าอัสสกะครั้นสดับแล้ว ทรงสลดพระทัย และเลื่อมใสในพระเถระ จึงโปรดให้สร้างพระวิหาร แล้วก็ส่งราชทูต ไปกราบนิมนต์พระเถระเข้าสู่พระนคร จากนั้นก็นำข้าราชบริพารไปต้อนรับ และก็นิมนต์พระเถระให้เข้าไปในวิหาร ทรงบำรุงด้วยปัจจัยสี่โดยเคารพ ส่วนพระกุมารก็ได้สมาทานศีล บำรุงอุปถากพระเถระและภิกษุทั้งหลาย บำเพ็ญทานและฟังธรรมอยู่ตลอด4 เดือน เมื่อละจากโลกแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีเทวรถขนาดกว้างยาวด้านละ100 โยชน์ ประดับด้วยรัตนชาติ7 ประการ มีนางเทพสอนหลายพันนางเป็นบริวาร พระเจ้าสกะ ทรงทำสักการะสรีระของพระกุมาร และถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์ ให้สร้างพระเจดีย์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้บูชา จากนั้นก็ทำการฌาปนกิจสรีระของพระกุมาร พระมหากัจจายนะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ ได้ไปยังฌาปนสถานแห่งนั้นด้วย ฝ่ายเทวบุตรใหม่กำลังชื่นชมทิพยสมบัติ พร้อมกับตรวจดูบุพกรรมที่ตนได้ทำ ด้วยความเป็นเทวบุตรยอดกตัญญู จึงปรารถนาจะไปกราบขอบคุณพระเถระ และทำคุณของพระศาสนาให้ปรากฏ จึงขึ้นเทวรถลงมาจากสวรรค์ พร้อมทั้งบริวารจำนวนมาก มาปรากฏอยู่ต่อหน้าพระเถระ มาลงจากเทวรถแล้ว ก็เข้าไปกราบแทบเท้าพระเถระ จากนั้นก็ยืนประนมมืออยู่เบื้องหน้าของพระเถระ พระเถระก็ได้ไต่ถามเทวบุตรว่า เทวรถใหญ่ของท่านมีรัศมีมาก เหมือนกับพระอาทิตย์ ที่ส่องรัศมีไปทั่วท้องฟ้า ยาว100 โยชน์ หุ้มด้วยแผ่นทองคำโดยรอบ คานรถวิจิตรด้วยแก้วมุกดาและแก้วมณี แม้ม้าเทียมรถก็ประดับด้วยทองและเงิน ท่านยืนสง่างามท่ามกลางรถทองคำ เทียมด้วยม้า 1,000 ตัว เหมือนกับท้าวสักกเทวราช ด้วยก่อนท่านผู้มียศ ท่านเป็นใคร แล้วก็ได้รถคันนี้มาอย่างไร เทวบุตรก็เรียนว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นโอรสของพระราชา พระคุณเจ้าทราบว่า ข้าพเจ้าจะสิ้นอายุไข จึงอนุเคราะห์ข้าพเจ้าให้ตั้งอยู่ในความสำรวม ให้สมาทานมั่นในศีลห้า และมอบพระบรมสารีริกธาตุแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้รักษาศีลยิ่งชีวิต และขวนขวายบูชาพระบรมสารีริกธาตุนั้น ด้วยดอกไม้และของหอมเสมอมา ครั้นละจากอัตภาพมนุษย์แล้ว จึงไปเกิดบนสวรรค์อันน่ารื่นรมย์ ครั้นเทพบุตร กราบเรียนบุพกรรมแล้ว ก็ทำประทักษิณพระเถระ แล้วขึ้นเทวรถกลับไปยังเทวโลกตามเดิม พระราชาและมหาชน ที่ได้เห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนั้น ก็คลายจากความโศกเศร้า มีจิตเบิกบานและมุ่งมั่นสั่งสมบุญ ตามอย่างของสุชาตเทวบุตรกันโดยทั่วหน้า เห็นไหมจ๊ะ ว่ามรณภัยน่ะ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นที่ไหน เมื่อไรเวลาใด เพราะมรณภัยเป็นสิ่งที่รู้ได้ยาก ฉะนั้นน่ะ ดีที่สุด คือเตรียมตัวเราให้พร้อมอยู่เสมอ เหมือนกับพระกุมาร แม้มีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัด แต่ก็ได้ใช้ให้หมดไปอย่างคุ้มค่า โดยการสั่งสมบุญกุศลอย่างเต็มที่ สร้างที่พึ่งในปรโลกให้กับตนเอง ส่วนเราเองก็ไม่รู้ว่า เวลาบนโลกมนุษย์นี้ เหลือมากน้อยเพียงไร ดังนั้นก็อย่าประมาทกันนะจ๊ะ ให้เร่งสั่งสมบุญบารมีกันให้มากๆและหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน เราก็จะได้มีที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความ